ตอนนี้จะให้ทางลูกหลานได้อ่านประวัตินะครับ ของพ่อประชันนะครับจารุรักษ์สกุลนะครับเนาะ ครับเรียนเชิญนะครับคนที่อ่านนะครับเนอะ ประวัติโดยย่อนะครับเนาะ เรียนเชิญครับผม
เนื่องจากได้รับฉันทานุมัติจากหลานๆทุกคน ให้เป็นผู้อ่านประวัติของคุณประชันจารุรักษ์สกุล ซึ่งเป็นญาติที่ใกล้ชิดคนหนึ่งเหมือนกัน จะขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้อ่านประวัติของคุณประชันจารุรักษ์สกุล คุณประชันจารุรักษ์สกุลเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นบุตรชายของคุณพ่อตุ้นแซ่เจีย และคุณแม่รังจารุรักษ์สกุล มีพี่น้องทั้งหมด เจ็ด คน ประกอบด้วย คุณปรีชาจารุรักษ์สกุลถึงแก่กรรม คุณประชัน จารุรักษ์สกุล ผู้วายชน คุณประสิทธิ์จารุรักษ์สกุล ถึงแก่กรรม และมีน้องๆอีกสี่คน ซึ่งประกอบด้วย คุณประยุทธ์จารุรักษ์สกุล คุณประเสริฐจารุรักษ์สกุล คุณประจวบจารุรักษ์สกุล และคุณวรรณพรเรียงไรสวัสดิ์ ซึ่งพี่น้อง ร่วมท้องบิดามารดาเดียวกันสี่คนนี้ ยังมีชีวิตอยู่ คุณประชันจารุรักษ์สกุลสมรสกับคุณสุพัฒน์จารุรักษ์สกุล มีธิดาสองคนได้แก่ คุณจุฬารัตน์ยาวิลาศและนางสาวหทัยทิพย์จารุรักษ์สกุล คุณประชัน จารุรักษ์สกุล มีหลานสามคน อาการเจ็บป่วยของคุณประชัน คุณประชันได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสันปะตอง ด้วยโรคประจำตัวที่รุมเร้า ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ศกนี้ และได้เสียชีวิต ด้วย อาการน้ำท่วมปอดและไตวาย พร้อมกับการจากบุคคลผู้เป็นอันที่รักไปอย่างสงบเมื่อวันอังคารที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี และเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชน ทางเจ้าภาพจึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ร่วมยืนไว้อาลัยให้แก่ผู้วายชน เป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอเรียนเชิญนั่งได้ค่ะ
ครับ ตอนนี้เป็นประวัติโดยย่อของผู้วายชนนะครับเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในนามลูกหลานขอบคุณนะครับท่านผู้ที่อ่านประวัตินะครับเนาะ